สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนสายๆเกือบเที่ยงครับห้าโมงกว่าๆแล้วครับผมตอนนี้ก็ พักเบรกนิดนึงครับผม ร้อนครับเร่งงานตั้งตู้เสร็จแล้วเหลือแต่ย้ายสายครับ เอาเมนลงมาแล้วเหลือย้ายสายอย่างเดียวเดินท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับย้ายสายก็เครื่องรอเที่ยงครับผมพักเที่ยงก็จะย้ายสายพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเข้าห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ล้างไม้ล้างมือมารับลมเย็นๆหน่อยครับร้อนมาก อ่ามากเลยน้องทำงานอยู่ข้างหลังนู่นครับเหลืองๆนั่น ตู้ข้างหลังเลย ฝุ่นครับข้างในฝุ่นต้องใส่แมสด้วยเปียกครับเปียกหมดเลยทั้งฝุ่นทั้งอะไรเสื้อเสื้อขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน ต่อสายไฟย้ำสายไฟข้างบนนนก็ มีแต่ฝุ่นครับฝุ่นก่อฝุ่นที่เขาขัด อ่าไฟเบอร์ขัด เออไฟเบอร์พลาสติกไฟเบอร์นะครับก็เลมาเขาขัดแล้วก็มีฝุ่นเยอะครับ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวรอ แป๊บนึงครับเดี๋ยวก็จะทำงานต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่างานงานเป็นไงเนาะวันนี้ อาบนิดนึง ครับงานช่วงเช้าก็ได้นี่ครับได้ตู้ย้ายตู้มาทำตู้ใหม่ครับ แล้วก็ย้ำเมนข้างบนครับ มาปุ๊บก็เข้าสายไปมอเตอร์เรียบร้อยแล้วครับปั๊มลมครับอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ลงกาวครับข้างนอกลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีชุดเมนส่ง เข้าห้องข้างในนี่ครับ แล้วก็ เดินท่อไปนี่แหละครับผมลงในน้ำเลยไปโน่นครับอินเวอร์เตอร์หลังไฟ เครื่องตัวใหญ่โน่นครับ ก็ test กันครับเมื่อกี้ ใช้ได้แล้วก็เดี๋ยว น่าจะเคลียร์ของตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำข้างในให้จบเนาะ ข้างในก็จะมีพัดลม สองตัวแล้วก็ เป็นเมนที่ส่งมาเมื่อกี้ครับมีสวิตช์กับเบรกเกอร์แล้วก็มีปลั๊กแล้วก็มีไฟ หกดวงครับล็อกละหกดวงสี่ล็อก หกสี่ยี่สิบสี่ครับลงเมนลงตู้อ่ะเดี๋ยวเริ่มงานกันครับ ครับผมวันนี้ก็เลิกงานแล้วครับสี่โมงเย็นเนาะ ไม่ไหวครับร้อน ร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยวันนี้ตัดเจียกันอย่างหนักเลย ก็ร้อยสาย ได้ครับไม่ได้ติดเอ่อ ไม่ได้ติดโคมไฟเลย สายมันขาด ไปเส้นหนึ่งรอสายมา อุปกรณ์หลายอย่างก็ขาดเหมือนกันครับสั่งทยอยสั่งทีละอย่างสองอย่าง ก็เลยช้าไปนิดนึงตอนนี้ก็ถอยหลังออกครับเหมือนเดิมครับผม ร้อนมากร้อนจนจะเป็นลมเลยทั้งร้อนทั้งเหม็นเอ่อ ทินเนอร์ เหม็นแลกเกอร์น้ำยาเคลือบน้ำยาอะไรเขาครับ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ได้เมนได้ ทำเมนทำตู้ให้เขาเสร็จก็โอเคแล้วครับ ย้อนแสงหน่อยนะเราก็กลับทางเดิมครับผม ฝุ่นเกาะหน้ากระจกรถเต็มเลยเช็ดไม่ออกด้วยครับ น่าจะกลับทางเดิมครับผมหกกิโลก็ไม่เท่าไหร่ครับ อาจจะย้อนสอนนิดนึงครับผมเดินทางกันเลยครับ ก็ แวะร้านค้าครับผมซื้อน้ำซื้ออะไร ซื้อกาแฟซื้อขนมปัง ไปทิ้งไว้ครับเผื่อหิว ก็ซื้อน้ำขึ้นสะพานนี่ก็ลงไปเหมือนเดิมครับผมที่เดิมสะพานเดิมครับมาเหมือนเดิม ชอบดูวิวครับบ้านก็เนาะอยู่ฝั่ง ครับ ฝั่งโน้นนะครับบ้าน ฝั่งขวามือเลี้ยวๆโน่น วันนี้โอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยและปวดต้นคอมากเลยมันแหงนครับแหงนดึงสายจ้ำสาย แล้วสายก็เป็นเบอร์สี่ครับแข็งก็แข็ง เบอร์สี่และสายเบอร์สี่ไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ตั้งแต่ทำโรงงานสามสี่ปีครับที่มันเหลือมา เลือกออกดึงออกมาแล้วก็ บางเส้นก็ม้วนไปด้วยกันคู่กันก็ต้องมาแยกสีแยกอะไรออกก็เลย แข็งเสียเวลาช้าแล้วก็มันบล็อกมันชิดกันด้วยครับ ความโค้งความอะไรของเอ่อท่อ มันก็เลยทำให้เราทำงานลำบากหน่อย ดีแค่อาศัยว่าเออสั่งท่อใหญ่มาแค่นั้นแหละครับถ้าสั่งท่อเล็กเหมือนแต่ก่อนนะเรียบร้อยจบ นี่สั่งท่อใหญ่เผื่อเลย น่าเกลียดช่างมันขอให้เราทำงานสะดวก ไอ้รุ่นท่อเล็กๆครับที่เขาให้แต่ก่อนไม่เอาแล้วฟิตพอดี ก็เดี๋ยวลงบ้านแล้วครับผมก็บรรยากาศธรรมชาติก็เดิมๆครับผมตอนนี้ต้นปงต้นปือก็เขียวขจี ดีงามครับแต่น้ำก็ยังไม่มาครับปีนี้ขอภาวนาน้ำอย่าท่วมเลย เสียดายต้นขี้เหล็กกับต้นเอ่อกระทุ่มเนาะ ต้นกล้าเยอะครับถ้ามันรอดน้ำปีนี้ปีหน้ามันก็น่าจะรอดแล้วจะได้มีร่มมีเงามั่งครับ หนุ่มเสื้อส้ม ทำงานอยู่อบต.
บ้านเราก็เหมือนบ้านเราครับมาถึงบ้านก็โอเคดีใจแล้ว ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่ถ่ายให้ดูมากมายครับผมก็เกรงใจ เขาอยู่เหมือนกัน เพราะบางทีก็ในโรงงานก็มี คนติดตามอยู่ครับ บางทีถ่ายลงไปมันก็ดูน่าเกลียดก็ถ่ายให้ดูสักนิดนึงคร่าวๆครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนถ้าเสร็จนะครับเดี๋ยว จะอัพให้ดูแต่อัพบริเวณใกล้ๆเนาะ ว่าทำงานยังไงเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ถึงบ้านครับจัดของจัดข้าวจัดของเตรียมของลงครับมีอะไรมั่งก็ไม่รู้ รกรกรถก็รกมาก ห้าโมงพอดีครับผมมาถึงบ้าน เหนื่อยปวดคอมากเลยวันนี้ว่าจะทำกับข้าว ลืมว่าซื้อเนื้อมาวันจันทร์ครึ่งกิโลว่าจะทำเนื้อหวานเนื้อสวรรค์ เหมือนหมูสวรรค์ครับหั่นบางๆแล้วก็เดี๋ยว พอดีเมื่อกี้นึกได้เลยซื้อน้ำตาลมาที่ร้านค้าด้วย เดี๋ยวจะหมักกันครับเดี๋ยวทำ จะ อาอาจจะถ่ายทำให้ดูด้วยครับผมดูก่อนครับว่าสถานการณ์เป็นยังไง นั่งพักสักครู่กันครับผม เดี๋ยวมาดูดูกันครับว่าจะได้ดูหรือเปล่าเนาะ อาจจะทำให้ดูอยู่ครับผมยังไม่อยากจะปิดคลิปครับเพราะว่าเวลายังได้นิดเดียวเองเดี๋ยวทำเนื้อให้ดูสักแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับเดี๋ยวขนของลงจากรถก่อนครับผม ครับผมก็ว่าจะถ่ายคลิปทำเนื้อสวรรค์เนาะเนื้อหวานให้ดูก็ไม่ได้ทำครับผมเพราะกำมลบ้านทั้งเปิดเพลงทั้งอะไรก็ไม่รู้ครับ โวยวายกันลั่นบ้านก็เลย มีที่ถ่ายทำครับผมก็เลยลงมาขอปิดคลิปก่อนครับผม ก็ตอนนี้ก็ลมก็ นิ่งครับร้อนมาก โอ้โหปลาขึ้น ลมใหญ่เลย ร้อนมากครับร้อนมากวันนี้แต่มี อะไรครึ้มๆมาข้างหลัง เห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ครับผมก็ นี่แหละครับอยู่บ้านบางทีก็เสียงจากข้างนอกมั่งเสียงในบ้านมั่งทั้งเปิด คนหนึ่งดูการ์ตูนคนหนึ่ง ดูไลฟ์สดคนหนึ่งเปิดเพลงฟังคนหนึ่งด่าลูกอย่าลูกเต้าอยู่มันก็ ไม่สะดวกครับผมเนี่ยครับถ้าอยู่บ้านไม่สะดวกที่จะถ่าย ก็เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับ อี พี นี้เนาะก็ฝากขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจด้วยครับผมเนาะ ยอดซับยังไม่ขยับเลยครับสองเดือนแล้ว <laughs> ยังอยู่เท่าเดิมครับผมใครเข้ามาดูก็ฝากกดให้หน่อยครับผมกดกดทิ้งกดขว้างก็ได้ครับผม ก็ปีครึ่งแล้วครับทำมาปีครึ่งแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับก็คือทำไปเรื่อยๆไม่ได้หวังอะไรมากมายคืออยากถ่ายทอดอยากอัพ ให้ดูว่าชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงเนาะอย่างที่พูดครับผมเผื่ออนาคตให้ลูกให้หลานได้ดู เผื่อเราไม่อยู่แล้วเราจากไปให้เขากดมาดูได้เผื่อเขาคิดถึงเรา ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราทำอะไรมั่งเนาะ ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปพรุ่งนี้เนาะว่าจะเดี๋ยวเผื่อได้อัปเดตที่ทำงานให้ดูครับผม ก็ โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ